ขอแช่งชักสุนัขชี้เลือนภูมิพล ข้าฟัน ปวงชนประชาชาติไทย ทรราช อัปลักษณ์ ตัวจันไร โดดเทียมันเป็นไฟเผามวลประชา ขอแช่งชักนางยักษ์สุนักราชินี ผู้บุญ กาลีอัปรีเกิดฟ้า เอาเสด็จ ร้อยรักมากผัว เมียแมงดา โค่นโทษเจ้าลงได้ถือเป็นเรื่องดี บอดมันชาติสถุนมาทวงบุญคุณของชาติหมดราคาสิ้นสง่าบารมีของข้าขอเกียรติหัวเจ้าขอเจ้าจงธรณี เจียกาลีมหาราชา เจียอัปรีมหาราชินี ขอแช่งชักสุนัขที่เลือนภูมิพล ข้าฟัน ปวงชนประชาชาติไทย ทรราชอัปลักษณ์ ตัวจันไร โดดเทียมันเป็นไฟเผามวลประชา ขอแช่งชักนางยักษ์สุนัขราชินี ผู้บุญ กาลีอัปรีเกิดฟ้า เอาเสด็จ ร้อยรักมากผัว เมียแมงดา โค่นโทษเจ้าลงได้ถือเป็นเรื่องดี บอดมันช ติสถุนมาทวงบุญคุณของชาติหมดราคาสิ้นสง่าบารมีของข้าพร้อมเหยียบหัวเจ้าขอเจ้าจงธรณี เที่ยกาลีมหาราชา เที่ยอัปรีมหา ราชินี
ครับสวัสดีครับนี่คือรายการพิเศษอ่านหนังสือ เล่าเรื่องจักรจักวงวง ให้ผู้ฟังได้ฟังกันคลายเหงา ประจำวันจันทร์ที่ 23 กันยายน พุทธศักราช 2556 โดย Woodside นิวยอร์ก ครับ เราก็มาฟังกันนะครับตอนนี้ เรื่องจักรจักวงวงเป็นตอนที่สองครั้งที่สองครับ เพราะว่าครั้งแรก เริ่มเมื่อวันที่3กันยายนครับ อันนี้ครับก็เป็นครั้งที่สองแล้วครับเราก็จะมา คุยเรื่องจักรจักวงวงในเรื่องของ งบประมาณครับ งบประมาณที่ผานภาษี จากราษฎร ไปให้พวกเจ้าปู้ยี่ปู้ยำกันครับ เป็นเงินเยอะแยะไปหมดครับมโหฬารเลยนะครับ ก็เรามาฟังกันแล้วกันครับในรายละเอียดครับอันนี้ไม่ได้เขียนเอง ไม่ได้เต้าขึ้นนะครับ แต่เป็นเรื่องจริงครับ มีครับมีหลักฐานยืนยันให้พวกเราไปสืบค้น ดูว่า ความแตกต่างระหว่าง เจ้าไทยกับเจ้านานาชาติครับ ว่างบประมาณ ที่ ถลุงกันนั้น เจ้าไทยครับถลุงมากกว่า เจ้าในต่างประเทศเยอะแยะไปหมดครับ ผมจะเริ่มต้นด้วย ว่าครับแม้แต่ราชินีอลิซาเบธที่สอง ก็ต้องยอมรับสภาพกับมาตรการเข้มงวด ในการควบคุมค่าใช้จ่าย ของราชวงศ์ จนถึงปี 2015 ก็อีกกี่ปีครับ2 ปีครับ ก็ถึงประมาณปี 2558 จากรัฐบาลอังกฤษนั่นเอง ครับราชวงศ์อังกฤษถูกตัดงบรายจ่ายจากรัฐบาล มาเป็นเวลา6 ปีติดต่อกันแล้ว เจ้าชายแห่งเวลส์มกุฎราชกุมาร ก็ต้องรับผิดชอบ ค่าใช้จ่ายวิลเลียมและเคทเองแทนการใช้เงินภาษีของประชาชน ควีนอลิซาเบธถูก กดดันจากภาวะเศรษฐกิจตกต่ำ โดยที่เธอกำลังเผชิญ การตัดงบประมาณ จากรัฐบาลไปอย่างน้อยถึงปี 2015 งบประมาณสำนักราชวังอังกฤษถูกตัดค่าใช้จ่าย มาตั้งแต่ปี 2009 นั่นเองก็เมื่อ 4 ปีที่แล้วนะครับก็ ประมาณโดย 2552 คิดเป็นพ.ศ.ไทยนะครับ นี่ครับเขาเข้มงวดขนาดว่าครับ งบที่เอาจะมาซ่อมแซมพระราชวัง ต้องถูกตัดไปก่อนครับ วินเซอร์พาเลซแฮมตันคอร์ตอย่างนี้ครับ ครับควีนอลิซาเบธ ต้องตัดขายที่ดินของราชวงศ์ออกไปบางส่วน เพื่อนำเงินมาใช้จ่ายในการดูแลพระราชวัง และต้องเปิดวังบักกิงแฮมพาเลซ เป็นสถานท่องเที่ยวเพื่อนำรายได้ มาจับจ่าย ครับแล้วเงินภาษีที่อุดหนุนค่าใช้จ่ายดยุค และดัชเชสแห่งเคมบริดจ์ก็คือเจ้าชายวิลเลียมและเคทถูกตัดหมดครับนี่มาจากหนังสือพิมพ์ Sunday Times รายงานนะครับ เพราะฉะนั้นครับ เจ้าชายแห่งเวลส์ต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายสำหรับดยุคและดัชเชสแห่งเคมบริดจ์ควักกระเป๋าตัวเอง จนกว่าเจ้าชายเวลจะได้ขึ้นเป็นกษัตริย์ ครับขณะเดียวกันนี้ครับควีนอลิซาเบธจะไม่ได้รับค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม อย่างน้อยก็จนกว่าจะถึงปี 2015 หรือ 2558 นั่นเองโดยกำหนดในกฎหมายของอังกฤษ ว่า รัฐบาลจะจ่ายค่าเดินทาง state visit ให้ราชวงศ์ไปทำงานให้กับประเทศ ค่าบำรุงรักษาพระราชวังบางส่วน ค่าใช้จ่าย ในการปรากฏพระองค์ เพื่อสนับสนุนวัฒนธรรมกีฬาของประเทศเท่านั้น รายได้ของราชวงศ์อังกฤษณขณะนี้ ส่วนใหญ่นำมาจากทรัพย์สิน ก็คือการทำธุรกิจ แทนที่จะนำมาจากเงินภาษี ครับ ค่าใช้จ่ายของควีนอลิซาเบธ จะได้รับไม่เกิน 15% ของกำไรจากทรัพย์สิน ที่ ได้ทำใน2 ปีที่ผ่านมานั้น ซึ่งเป็นข้อกำหนดในกฎหมายใหม่ ที่ผ่านรัฐสภา มาเมื่อปีที่แล้ว ขนาดเงินของตัวเองยังถูกบังคับห้ามใช้ฟุ่มเฟือย ที่ดิน ของสำนักทรัพย์สินรวมไปถึงที่ดินในถนนรีเจนต์ วินเซอร์ เกรกพาร์ค และอีกประมาณ 50% ของที่ดินแนวชายฝั่งอังกฤษ ครับ Chancellor of Exchequer นะครับไม่ทราบว่าจะแปลว่าอะไรดีในตำแหน่งนี้ครับ จอร์จ ออสบอร์ครับได้ตัดงบประมาณราชวงศ์ จากเงินภาษีห้ามเกิน30ล้านปอนด์ จนกว่าจะถึงเมษา 2500โทษทีครับ2556นี่เองครับที่ผ่านมาครับเป็นอย่างน้อย แต่ควีนอลิซาเบธจะได้รับค่าใช้จ่ายพิเศษคือ1ล้านปอนด์ก็ราวๆประมาณ50ล้านบาท สำหรับงานฉลองครบรอบ60ปีครับ ควีนอลิซาเบธเคยได้รับงบประมาณ 77 ล้านปอนด์ ราว 3,865 ล้านบาท จากเงินภาษีเมื่อปีคริสตศักราช 1991 ในปีพ.ศ. นั้นก็ประมาณ นะครับประมาณ 2553 โทษทีครับ 2534 ครับ นะฮะ แต่เนื่องจากภาวะเศรษฐกิจที่ถดถอย ที่ลงอย่างมากในปี 2008 งบประมาณ ครับ ก็ได้ถูกตัดทอนลงไปครับ ตัดไปครับลงเหลือแค่ 38 ล้านปอนด์หรือราว 1,900 ล้าน ครับจะถูกตัดลงไปเรื่อยๆนะครับเมื่อเริ่มตั้งแต่ปี 2551 นั่นเอง ครับและในปี 2010 ก็คือ เมื่อ3ปีที่แล้วครับ ก็คือ 2553 2554 ควีนอลิซาเบธได้รับงบประมาณเพียง 32.1 ล้านปอนด์ หรือราว 1,600 ล้านบาท ตามเอกสารชี้แจงอย่างเป็นทางการของกระทรวงการคลังครับ Sunday Times หนังสือพิมพ์ Sunday Times นะครับรายงานว่าตามกฎหมาย ค่าใช้จ่ายของราชวงศ์ที่ได้รับจากรัฐบาล จะลดต่ำลงกว่าที่ราชวงศ์เคยได้รับมาใน 20 ปีที่ผ่านมา ครับ เพราะฉะนั้นคาดการณ์กันว่าทรัพย์สิน นะครับ เพราะฉะนั้นครับคาดการณ์กันว่าสำนักงานทรัพย์สินจะต้องบริจาคเงินให้กระทรวงการคลัง250ล้านปอนด์หรือราวๆ 12,500 บาทนะครับ 2,500 ล้านบาท เข้าใจหมายถึงราชวงศ์ใช้เงินเกินกำหนดของกฎหมายใหม่มาหลายปีต้องจ่ายคืนรัฐ ครับและควีนอลิซาเบธจะได้รับเงินอุดหนุนจากรัฐบาล 37.5 ล้านปอนด์ ในปี 2016 ก็คือ 2559 จากปัจจุบันนะครับ 32.1 ล้านปอนด์ ครับ เพราะฉะนั้นครับเจ้าฟ้าชายชาลส์มกุฎราชกุมาร ก็ได้มาจากค่าเช่าที่ดิน ในคอร์นวอลล์ ครับซึ่งเมื่อปี 2553 หรือคริสตศักราช 2110 2010 ครับ ทำรายได้ได้ถึง 17.8 ล้านปอนด์ ซึ่งเงินจำนวนนี้จะต้องนำมาเป็นค่าใช้จ่ายให้เจ้าฟ้าชายชาลส์กับครอบครัวรวมถึงเจ้าฟ้าชาย วิลเลียมและเคทด้วย ครับ ที่มาครับ หนังสือ Daily Mail นั่นเอง ครับส่วนเราเอามาเปรียบเทียบกันกับราชวงศ์ไทยหน่อยดีไหมครับ เพราะว่า ราชวงศ์ไทยครับในตามงบประมาณอันนี้ครับไปดูในงบประมาณของ รัฐบาลนะครับสำนัก รัฐบาลสำนักนายกรัฐมนตรีครับ ได้นะครับเพราะว่ามีโชว์ให้เห็นครับเราไม่ได้ เอามาแต่งเติมหรือเอามาพูดแบบลอยๆโดยไม่มีหลักฐานครับ นะฮะในหมวดของ งบประมาณของพระมหากษัตริย์นั่นเองครับ แถมในปัจจุบันยังมีงบต่างๆอีกนะครับ รวมแล้วครับออกมาเป็นหมื่นล้านครับ ที่ลงไปตามกระทรวงต่างๆทบวงกรมต่างๆครับ คืองบเชิดชู ครับไม่รู้จะเชิดชูอะไรกันนะครับเราก็มาฟังกันแล้วกันนะครับว่า เราไม่ได้บิดเบือนเราไม่ได้เสริมแต่ง เราไม่ได้เอามาพูดแบบลอยๆ ให้คนเข้าใจผิดแต่นี่มันเป็นเรื่องจริงทั้งนั้น ครับ เรามาเปรียบเทียบกันครับในงบประมาณปี 2011 ก็คือ ปีไหนครับ 2554 สำนักพระราชวังได้รับเงินไปทั้งหมด 80,000 โทษทีครับ84 ล้าน กับดอลลาร์ หรือราว 2,600 ล้านบาท ส่วนแผนกอื่นๆได้ไปอีก ครับ15 ล้านดอลลาร์ครับ หรือ ราว465 ล้านบาท ครับหนังสือได้เปิดเผยว่าค่าใช้จ่ายในการรักษาความปลอดภัยเป็นค่าใช้จ่าย สูงที่สุด รัฐบาลใช้งบประมาณ194ล้าน ดอลลาร์สหรัฐหรือราว 6,000 ล้านบาทเศษเมื่อปีที่แล้ว สำหรับเหล่าราชวงศ์และข้าราชบริพาร ครับ นี่ก็หมายความว่าในแต่ละปี เฉลี่ยแล้ว ราชวงศ์ผลาญเงินภาษีราว500ล้านดอลลาร์หรือราว 16,000 ล้านบาทให้กับราชวงศ์ ครับ เปรียบเทียบนะครับ เปรียบเทียบกันถ้าคุณกล้าทำบัญชีกำไรขาดทุนของบรรดา ราชวงศ์ในยุโรป ครับ ราชวงศ์สเปนครับ มีค่าใช้จ่ายภาษี ครับประชาชนราวๆ12ล้านดอลลาร์ต่อปีครับหรือ370ล้านบาทเท่านั้น ราชวงศ์อังกฤษซึ่งมีขนาดใหญ่กว่า ใช้ไปเกือบ50ล้านดอลลาร์หรือไม่ถึง 5,500 ล้านบาท และค่าใช้จ่าย ส่วนใหญ่ครับของราชวงศ์อังกฤษ มาจาก สำนักทรัพย์สินของอังกฤษเองซึ่งปีที่แล้ว สำนักทรัพย์สินอังกฤษมีรายได้ ราว358ล้านดอลลาร์สหรัฐราว 11,000 ล้านบาท ครับเรามาดูครับ เปรียบเทียบให้เห็นนะครับว่า ครับอังกฤษครับ ใช้ไม่เกินครับงบประมาณสำหรับของราชวงศ์ อังกฤษนั้นคืออยู่ที่52ล้านเหรียญสหรัฐ ของสเปนอยู่ที่12ล้านเหรียญสหรัฐ สวีเดนอยู่ที่124ล้าน124ล้านเหรียญสหรัฐ นอร์เวย์ อยู่ที่25ล้านเหรียญสหรัฐ ของประเทศไทยนะครับไทยแลนด์นะครับ375ล้านเหรียญสหรัฐ เดนมาร์กอยู่ที่17ล้านเหรียญสหรัฐ ครับ อันนี้ ผมยกขึ้นมาแบบคร่าวๆนะครับ นะฮะเอามาเปรียบเทียบให้เห็นว่า สิ่งที่ราชวงศ์ในต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นอังกฤษ สเปน สวีเดนนอร์เวย์ เดนมาร์ก ประเทศพวกนี้ล้วนมี GDP ครับสูงๆกันทั้งนั้นครับ นะฮะ เป็นประเทศที่เขาเรียกว่าพัฒนาแล้วทั้งนั้น นะครับ ฉะนั้น ดูสิครับว่าเขา เอาภาษีจากราษฎรนั้น มาให้กับราชวงศ์ที่ยังหลงเหลืออยู่ ใช้กัน เท่าไหร่กันเองครับ ผมได้กล่าวไปข้างต้นแล้วนะครับว่าอังกฤษ ปีหนึ่งเขาให้แค่ไม่เกินครับ52ล้านเหรียญสหรัฐ สเปน ครับ ก็คือ12ล้านเหรียญ สหรัฐเช่นกันส่วนสวีเดนมากหน่อยครับ124ล้านเหรียญสหรัฐ นอร์เวย์25ล้านเหรียญสหรัฐ เดนมาร์ก17ล้านเหรียญสหรัฐส่วนประเทศไทย375ล้านเหรียญสหรัฐ ครับ ชัดๆอีกทีนะครับ งบประมาณของสถาบันกษัตริย์และ GDP เมื่อเทียบ กับงบของสถาบันในประเทศอื่นครับที่ เป็นประชาธิปไตย ของเราถือว่าประเทศไทยนี่สูงกว่าประเทศอื่นๆหลายเท่าตัวมากๆครับเพราะฉะนั้นครับเรื่องนี้ควรได้รับการถกเถียงกันอย่างกว้างขวาง เพราะเป็นเรื่องงบประมาณ เงินภาษีของประชาชนทั้งนั้น ครับ ในเรื่องของบางสิ่งบางอย่างครับที่เขาเอาไปโชว์กันในอินโฟกราฟนะครับ ในอินโฟกราฟิก แสดงงบประมาณของสถาบันกษัตริย์ ต่างๆที่อยู่ในระบอบกษัตริย์ภายใต้รัฐธรรมนูญ ได้แก่สหราชอาณาจักรสเปนสวีเดนนอร์เวย์เดนมาร์กและไทยครับของไทยนี่เขาก็ถือว่า พระมหากษัตริย์อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญนะครับ แต่ พระมหากษัตริย์ไทยเป็นผู้ใช้รัฐธรรมนูญนั้น เอง ครับฟังดูมันก็ เก๋ดีนะครับก็หรูดีครับนะทำให้นานาชาติ มองเห็นว่าโอ้โห ประเทศไทยครับ อยู่ในระบอบกษัตริย์ก็จริงแต่กษัตริย์อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญเหมือนกับนานาอารยประเทศเขาแต่ในเมื่อเข้าไปดูในรัฐธรรมนูญสิครับ เขาระบุไว้เลยว่า อำนาจอธิปไตย กษัตริย์เป็นผู้ใช้ นั่นแหละครับ ก็ ขอให้ จดจำกันเอาไว้นะครับเราไม่ได้เสริมแต่ง อันนี้ครับ ข้อมูลต่างๆสามารถที่จะไปหาได้นะครับในสำนักงบประมาณ นะของสำนักนายกนั่นเองครับอยู่ในนั้นหมดครับไปหาดูได้ครับในหมวดของ งบประมาณของสำนักราชวัง นะครับแต่เข้าไปช้าอาจจะมีการบิดเบือนความเป็นจริงอะไรก็ได้ครับเพราะว่า ประเทศไทย ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตย แต่ครับมีอะไร ที่ไม่ค่อย จะเปิดเผยให้กับประชาชนได้รับรู้หรอกครับ ครับอย่างเรื่องของงบประมาณ ของทางสำนัก ราชวังครับ เคยมีใครไหมครับมานั่งอ่าน ให้ ประชาชนได้รับรู้ว่าปีนี้ งบประมาณนี้ แบ่งจากภาษีของราษฎรไปให้กับกษัตริย์ ได้ใช้กันอย่างฟุ่มเฟือยครับ นี่แหละครับ ส่วนครับ <laughs> ที่ แมกกาซีนฟอบ นะครับบอกมาว่ากษัตริย์ไทยรวยที่สุดมีตั้ง 35,000 ล้าน ดอลลาร์ครับ ก็ไม่ควรนะครับที่เราจะจัดงบ ให้กับทางสำนักราชวังแล้วนะครับ เพราะว่ามีรายได้ มีตั้ง 35,000 ล้านดอลลาร์นี่ครับ ภาษีก็ไม่ต้องเสียครับ น่าจะพึ่งพาตนเองได้ตามแนวทางที่พระเขาเรียกว่าพึ่งพาตนเอง แล้วเอา13,000 ล้านนี่ครับมาเป็นสวัสดิการให้กับประชาชนดีกว่าจริงไหมครับพี่น้องทั้งหลาย ใครเห็นด้วยครับ ในเรื่องนี้ครับ เพราะว่าติดต่อกันมาครับครองแชมป์ติดต่อกันมาเป็นกษัตริย์ที่รวยที่สุดถึง5ปีซ้อนครับเพราะนั้นงบประมาณที่จ่ายออกไป5ปีที่ผ่านมาครับ ควรที่จะเอาเงิน ครับของกษัตริย์ที่ร่ำรวยถึง 35,000 ล้านนะครับ มาจ่ายคืน ครับย้อนหลังถึง5ปีด้วยซ้ำไป ครับ ของที่อื่นๆครับนะฮะผมจะมาว่าอีกนิดหนึ่งครับเพราะมีเวลาเหลือประมาณอีก5นาทีครับ ของที่อื่นๆเขาไม่มี งานโครงการหลวง ไม่มีมูลนิธิโน่นมูลนิธินั่น ไม่มีสำนักงานทรัพย์สินที่กระจายอยู่ทั่วประเทศ ที่อื่นเขาอยู่อย่างเป็นสัญลักษณ์ เฉยๆแต่สังเกตดู ระบบกษัตริย์ของประเทศเหล่านั้นค่อนข้างนิ่ง ไม่มีใครโหนเจ้าล้มเจ้าอ้างเจ้าแบบของประเทศไทยหรอกครับ อ๋อ ประเทศเขาก็ไม่มีมาตรา 112 ครับให้เดินตัวรีบสงบปากสงบคำ แบบบ้านเราด้วยนะครับ ขณะที่ควีนอลิซาเบธอังกฤษนะครับพยายามประหยัดค่าใช้จ่ายตัดงบที่ไม่จำเป็นออกไปเพราะถูกวิจารณ์ แต่ในไทยกลับเพิ่มขึ้นทุกปีทุกปี ทั้งที่ประเทศเราฐานะจนกว่าอังกฤษมากมาย ถ้าผมเป็นคนอังกฤษสเปนผมจะรู้สึก อายขายหน้าที่ประเทศของเขาครับมี GDP เล็กกว่าเทียบ กันไม่ติด อย่างทุ่มงบประมาณยกย่อง เชิดชูสถาบันได้มากกว่าครับ ผมว่าโชคดีที่ได้เกิดเป็นคนไทย จริงๆครับสาบานได้ครับเราโชคดีจริงๆเลยครับที่เกิดเป็นคนไทยครับประเทศต่างๆครับเขามี GDP นะฮะ ที่มากกว่าไทยเยอะครับเพราะฉะนั้นครับคนอังกฤษคนสเปนรู้สึกขายหน้าครับนะฮะที่ประเทศเขา มี GDP ครับ ที่เรียกว่าดีกว่าประเทศไทยครับ แต่ครับ <laughs> งบประมาณให้กับสถาบันนั้นครับ เพียงน้อยนิด น้อยมากๆไม่ติดขี้เล็บของประเทศไทยเลย ครับก็ขอให้ทุกคนครับนะฮะ จงภูมิใจ ในสถาบันของไทยนะครับนะฮะ เพราะว่าอันนี้ครับหลายคนก็บอกเป็นเพราะบุญญาบารมีมั้งครับ ที่ทำให้เราอยู่อย่างพอเพียงถึงขนาดนี้ ในขณะที่ท่านเสวย สุขคงมีภัตตาหารที่ประชาชนทรงบริจาคให้โดยภาษีอย่างซาบซึ้งกันครับ กินชนิดกินทิ้งกินขว้างครับ อยากจะไปไหนก็ดีดนิ้ว เดี๋ยวรถราก็มาสร้างความวุ่นวายทำให้รถติด เสียธุรกิจ ทางด้านทำให้เปลือง ทรัพยากรต่างๆทำให้เปลืองน้ำมันเพราะว่ารถติดครั้งหนึ่งครับปิดถนนครั้งหนึ่งรถนั้นติด ยาวเหยียดเป็นชั่วโมงชั่วโมง ครับเอาละครับ นะฮะรายการคุยกันครับเรื่องจักรๆวงศ์ๆวันนี้คือวันจันทร์ครับก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ครับ ครับแล้วเรากลับมาพบกันใหม่ครับ ในวันพุธครับ เราก็จะมีเรื่องจักรๆวงศ์ๆมาคุยกัน มาเล่าสู่กันฟังครับ เพราะฉะนั้นครับ วันนี้ เราก็คง ต้อง จากกัน เพียงเท่านี้นะครับแต่ เดี๋ยวสักครู่เราจะมีรายการต่อไปครับนะฮะ มีรายการทางออกประเทศไทยกับอาจารย์ชูพงศ์ครับ เราก็มาติดตามฟังกันนะครับ เพราะว่ารายการทางออกประเทศไทยวันนี้เข้มข้นมากครับ เพราะว่ามีกลุ่ม <laughs> พูดง่ายคอมมิวนิสต์เก่าครับนะที่ ยังยึดถือในพวกเผด็จการ ครับมาช่วยกัน ครับเตรียมถล่มชูพงษ์นั่นเองครับเขาบอกว่าอย่างนั้นครับนี้ต้องเป็นเพลงปิดรายการด้วยสิครับ
ฆ่าพี่แล้วขึ้นเป็นเจ้า โกงแผ่นดินและหลอกทายา คงด้วยความอุบาทยังมีลูกเป็นเอก ปล้น ฆ่าและโกงเขากิน ชาติสยามสิ้น เจ้ากินสร่ำรวย เป็น ราชาเพราะการบริจาค เอาทหารมารักษ มวลประชาต้องเลือดสาด ขอ บันดาลเฮียประสงค์ใด จงวิบัติ พลัน วังโคตรมันบรรลัย แข่งมันชิบหายไป ชัยโย